ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม SAS ในการวิเคราะห์ แผนการทดลองแบบ T-test นะครับ ซึ่ง T-test ก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือ Group T-test กับ Pair T-test นะครับ Group T-test ก็คือเป็นการ ทำงานทดลองที่เปรียบเทียบ Treatment 2 Treatment นะครับ โดยใช้สัตว์ทดลองที่เป็นคนละกลุ่มกัน แต่ถ้าเป็น Pair T-test ก็คือเราจะใช้สัตว์ทดลองที่เป็น ชุดเดียวกันพอเสร็จจาก ครั้งที่ 1 หลังจากนั้นก็เอาทรีทเมนต์ที่ 2เข้ามาทดสอบนะครับ เดี๋ยว จะสาธิตให้ดูว่าเราจะวิเคราะห์ผลอย่างไรนะครับ ดูเริ่ม ใช้โปรแกรม SAS เดี๋ยวขอโชว์ ตัวโปรแกรมนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นไอคอนของโปรแกรม SAS นะครับ เป็นเวอร์ชัน9 ใช้กับ Windows 64 บิตครับให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา รอสักครู่ ครับหลังจากที่โปรแกรมรันขึ้นมาเสร็จแล้วให้ขยายนะครับ ให้มันเต็มจอทั้งข้างล่างข้างบน นะครับ หลังจากนั้น อาจารย์จะขอใช้ตัวอย่างในแบบฝึกหัดนะครับ ที่เป็นเอกสารประกอบการสอนในรายวิชานะครับ มีตัวอย่างก็คือการทดสอบอาหาร 2 สูตร ก็จะเป็น สูตรอาหาร control ก็คือ อาหารที่เราซื้อมาตามบริษัทนะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่ 2 คือเราทำขึ้นมาเอง โดยใช้ซังข้าวโพดเป็นส่วนผสม ครับ เราจะนำอาหาร 2 สูตรนี้ไปทดลองในโคเนื้อพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ดูว่าเลี้ยง 3 เดือนแล้วจะให้ผล ตอบแทนหรือผลผลิตอัตราการเจริญเติบโตต่างกันไหม โดยใช้โคทั้งหมด 10 ตัวต่อกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 ดังนั้นในงานทดลองครั้งนี้เราจะใช้วัวทั้งหมด 20 ตัวครับ แบ่งเป็นทรีทเมนต์ละ 10 ตัวนะครับ โอเค หลังจากที่เราเก็บ ตัวเลขทั้ง 3 เดือนถึง 4 เดือนนะครับ ได้ค่าเฉลี่ยตามตรงนี้นะครับทรีทเมนต์ที่ 1 ตัวที่ 1 165 150 ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง 175 อันนี้คือทรีทเมนต์ที่ 1 ทรีทเมนต์ที่ 2 ค่าเฉลี่ยก็เป็น 155 ไปจนถึง ตัวที่ 10 ก็คือ 155 เหมือนกันนะครับ ถ้าได้ตรงนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นชุด คำสั่งที่เราจะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ SAS นะครับ ตรงนี้อาจารย์สร้างไว้ให้แล้วมันจะสามารถทำได้ 2 วิธี ในการที่จะสร้าง ชุดคำสั่งอันนี้คือแบบง่ายนะครับ แบบที่ 1 หรือแบบที่ 2 ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ เราทำเป็น Data เป็น do treatment do rep แล้วแต่พวกเราสะดวกว่าชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองสาธิตตัวแรกให้ดูครับ Copy ตัวนี้ไปนะครับ คัดลอกธรรมดาครับ คัดลอกเสร็จแล้ว ไปที่โปรแกรมครับ เพจวางได้เลย Ctrl C ก็ได้ หรือจะเพจโดยใช้ menu bar ข้างบนนะครับ เพจวางลงไป พอได้ตรงนี้เสร็จแล้ว ให้เรามาตั้งไฟล์นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ save as อาจารย์ขอแนะนำให้เป็นไดรฟ์อื่นที่ไม่ใช่ไดรฟ์ C นะครับ ตอนนี้จะขอใช้เป็นไดรฟ์ E ครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ โฟลเดอร์เราจะเป็นชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้เพื่อง่ายในการจำนะครับ อาจารย์ขอใช้คำว่า งานวิจัย งานวิจัยโคเนื้อแล้วกันครับ งานวิจัยโคเนื้อ แล้วทีนี้กดเข้าไปครับ ตรงนี้งานทดลองของเราเป็นกลุ่ม T-test อาจจะสร้างเป็นอีกโฟลเดอร์หนึ่งไว้ก็ได้ครับ เป็นกลุ่ม T-test G R O U P Test กลุ่ม T-test นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกเข้าไปสร้างชื่อไฟล์นะครับ อาจารย์จะใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้จะรองรับเป็นภาษาอังกฤษ กรณีตั้งชื่อไฟล์เป็น input data ครับ input data ตอนนี้เราหาอะไร เราหาตัว adg ครับ adg นะครับ adg แล้วก็ save ก็จะมาปรากฏชื่อตรงข้างบนนะครับ เป็น input ชื่อไฟล์ก็คือ input data adg หลังจากนั้นให้เราทำการวิเคราะห์โดยกดตรงนี้ครับ submit ครับ submit รูปคนวิ่งครับ โปรแกรมก็จะเริ่มวิเคราะห์ให้เรา นี่คือผลวิเคราะห์ครับ ผลวิเคราะห์พอได้ตรงนี้เสร็จแล้วครับเลื่อนมาดูตรงกลางง่ายๆ เซฟไฟล์ วิธีเซฟไฟล์ก็มาที่คำว่า save as เหมือนเดิมครับ save as ให้เราเลือกชนิดไฟล์เป็นไฟล์ SAS นะครับ หรือ SAS ไฟล์ตรงนี้ครับ เมื่อสักครู่เราตั้งชื่อไฟล์เป็น input data ตัวนี้ให้เปลี่ยนครับ ให้เปลี่ยนเป็น output ครับ output out โทษครับ put data นะครับ ก็ยังเป็น adg อยู่ หลังจากนั้นเราก็ save ครับ มาดูการแปลผลครับ แปลผลเราศึกษาเรื่องอะไรนะครับ เราศึกษาเรื่องของการใช้สูตรอาหาร2สูตร นะครับนี่คือที่เราไปเก็บข้อมูลมาสูตรอาหาร2สูตรในโคเนื้อ พันธุ์พื้นเมืองนะครับ เราก็มาดูค่าวิเคราะห์ทางสถิติว่าแตกต่างไหมครับ หลังจากที่วิเคราะห์แล้วให้ดูแถวนี้ครับแถว equal ครับมีค่า prop ครับ prop t ครับ prop t ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 0.0387 นะครับซึ่งค่าตรงนี้ มีค่าน้อยกว่า 0.05 นะครับ นั่นแสดงว่าแตกต่าง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ หรือเราจะดูจากที่อาจารย์เคยสอนไว้ก่อนหน้านี้นะครับเรา ดูเทียบจากตรงนี้ ถ้าค่า prop t ที่คำนวณได้ มากกว่า 0.05 ไม่แตกต่างทางสถิติ หรือ non significant นะครับเราใช้อักษรย่อก็คือ NS แต่ถ้าค่าที่วิเคราะห์ได้น้อยกว่า 0.05 แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติหรือ significant นะครับเราใช้อักษรย่อก็คือดอกจัน1ดอกแต่ถ้า ค่าที่วิเคราะห์ได้น้อยกว่า 0.01 ครับ แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญยิ่งทางสถิตินะครับ เราใช้อักษรย่อก็คือดอกจัน2ดอกถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ highly significantly นะครับ โอเคกลับไปดูที่ผลการวิเคราะห์เมื่อสักครู่ครับ ตรงนี้ผลการวิเคราะห์เปรียบเทียบสูตรอาหาร2สูตรในโคพื้นเมืองนะครับจะเห็นได้ว่า แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นะครับดูจากค่าตรงนี้ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยให้ดูจากแถวตรงนี้ครับค่าเฉลี่ย 167.5 ที่เป็นที่ 258.5 นะครับ ตอน สรุปผลนะครับสรุปผลแล้วก็อธิบายผล เราก็จะสรุปได้ว่าจากการศึกษาเปรียบเทียบการใช้สูตรอาหาร2สูตรได้แก่สูตรอาหาร ที่1นะครับควบคุมและสูตรอาหารที่2การใช้ซังข้าวโพดบด ผสมในอาหารนะครับ ต่ออัตราการเจริญเติบโตในโคเนื้อพันธุ์พื้นเมืองพบว่าแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ โดย กลุ่มโคที่ได้รับอาหารกลุ่มที่1สูตร control นะครับหรือกลุ่มควบคุม มีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงกว่ากลุ่มโคที่ได้รับสูตรอาหารที่2ประเภทการใช้ซังข้าวโพดบดผสมในสูตรอาหารครับ โดยมี ค่าเฉลี่ยอัตราการเจริญเติบโตเท่ากับ 167.5 และ 158.5 ครับ กรัมต่อตัวต่อวัน ดังนั้น กับเกษตรกรควรที่จะเลือกใช้ทรีทเมนต์ที่ 1 เพื่อที่จะ ให้วัวได้มีอัตราการเจริญเติบโต ดีที่สุดนะครับ ส่วนการใช้ทรีทเมนต์ที่ 2 นั้น ที่ให้ผล อัตราการเจริญเติบโตที่ช้ากว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีเยื่อใยสูง หรือมีอัตราการย่อยได้ที่ต่ำกว่า จึงเป็นผล ให้อัตราการเจริญเติบโตครับ น้อยกว่ากลุ่มที่ได้รับทรีทเมนต์ที่1ครับ หลังจากที่เรารายงาน ผลแล้วก็วิเคราะห์ผลตรงนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็ปิดโปรแกรมออกได้เลยนะครับ ก็ปิดตัวข้างบนออก หรือถ้าเรา ต้องการที่จะกลับไปดู ชุดคำสั่งนะครับ วิธีกลับไปดูชุดคำสั่ง จะกดตรง Windows Program Editor นะครับ แล้วก็กด F4 ครับตัวนี้เราก็กลับมาดูชุดคำสั่งได้ ถ้าเราต้องการที่จะกลับไปดูที่ผลก็กดตรงข้างล่างได้เลยครับนะครับ Output ผลก็ออกมา ถ้าเราต้องการที่จะ ก๊อป ข้อมูลเหล่านี้ไปวางใน Word แล้วก็ Copy ได้เลยนะครับ Copy เสร็จแล้วก็ไปวาง <coughs> ใน Word ในการใช้งาน เพื่อที่จะ print หรือจะ print ออกจากทางนี้ได้เลย ครับ ถ้าเราไม่เข้าตรง Windows มีอีกแถบหนึ่งก็คือแถบที่อยู่ด้านล่างนะครับ แถบที่อยู่ด้านล่างเราก็สามารถที่จะกด ตรง Program Editor ครับ กลับไปดู ถ้าสมมติว่ามันขึ้น blank ข้อมูลตรงนี้ เราก็กด F4 ครับ กด F4 เป็นการ recall ข้อมูลนะครับ โอเค หลังจากที่เสร็จโปรแกรมแล้ว เราก็เซฟไฟล์เรียบร้อยหมดแล้วก็ออกจากโปรแกรมได้เลยครับ close ตรงนี้ ครับ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของการใช้โปรแกรม ตัว SAS ในการวิเคราะห์แผนการทดลองที่เป็น T-test แต่ว่าเป็น pair T-test นะครับ เมื่อสักครู่เราดูไปแล้วก็คือเป็น group T-test pair T-test ยกตัวอย่างเช่น ตามแบบฝึกหัดที่ เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โอเค เป็นการศึกษาความเครียด เนื่องจากอุณหภูมินะครับ เราศึกษา 2 ช่วงในโครีดนมก็คือช่วงเช้า เราจะเรียกว่าระยะพักนะครับ ช่วงเวลา 6 โมงแล้วก็ช่วงบ่ายครับบ่ายโมงครึ่งเราจะเรียกว่าระยะเครียด อยากรู้ว่า 2 ช่วงระยะเวลานี้มีผลต่ออุณหภูมิร่างกายของวัวหรือเปล่านะครับ เราจะใช้โคเข้าทดสอบเป็นกลุ่มของโคนมนะครับ โครีดนมทั้งหมด 10 ตัว ครับ เก็บตัวเลขเช้าบ่ายนะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 เก็บซ้ำครับ เก็บซ้ำช่วงระยะพักช่วงเช้านะครับ เห็นได้ว่าตัวเลขที่เก็บมาตัวที่ 1 เราใช้ตำแหน่งที่ในการเก็บก็คือตรงที่เป็น rectal นะครับ หรือทวารใช้ปรอทในการวัดก็ได้ครับ โอเคครับ ตัวที่ 1 เราเก็บมาช่วงเช้าได้ 38.8 ตัวที่ 2 38.9 ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่ 10 นะครับ 39.1 แล้วก็ระยะเครียด ตัวนี้ก็ระยะพักเปรียบเสมือนที่เมนที่ 1 ครับ ตัวนี้ระยะเครียดก็เปรียบเสมือนที่เมนที่ 2 ครับ หลังจากที่เก็บระยะเครียดตัวแรก 39 ตัวที่ 2 39.4 ไล่เรื่อยๆจนถึงตัวที่ 10 นะครับ 40.3 พอได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้ว เราจะเห็นได้ว่ามันเป็น paired t-test เพราะว่ามีการใช้สัตว์ทดลองที่เป็นชุดเดียว เพียงแต่เป็น 2 ช่วงเวลานะครับ ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ตรงนี้จะเป็นชุดคำสั่งในการที่จะวิเคราะห์นะครับ ซึ่งอาจารย์ได้สร้างชุดคำสั่งไว้ให้แล้วนะครับ เป็น Data Part ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่เราเก็บมานะครับ ให้เราก๊อปข้อมูลเหล่านี้ Copy ไปเลยครับ แล้วก็ไปวิเคราะห์ในโปรแกรม SAS นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ขยายให้มันใหญ่ทั้งด้านบนด้านล่าง เสร็จแล้วก็เพจลงนะครับ วางลงเลยครับ พอได้ตรงนี้แล้วอย่าลืมสร้าง <coughs> ไฟล์นะครับ เซฟไฟล์ เดิมทีตรงนี้มันจะเป็นกรุ๊ป t-test ให้เราถอยกลับมาสร้างเป็นอีกโฟลเดอร์เป็น pair t-test นะครับ Pair t-test เสร็จแล้วกดเข้าไปเซฟไฟล์ในโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้โอเคครับ เป็นไฟล์ .sas พิมพ์คำว่า input data เราศึกษาเรื่องอะไรเรื่องของอุณหภูมิ ก็คือ temp T E M P อักษรย่อของคำว่า temperature นะครับ เซฟไฟล์ พอเซฟไฟล์เสร็จแล้ว โอเคครับ ทุกอย่างครบ ดึงขยับเข้ามาให้มันตรงกัน เซฟไปก่อนก็ได้ วิเคราะห์ครับ ไปที่คำว่า submit ได้ผลละทีนี้เลื่อนมาตรงกลางได้ดูง่ายๆ โปรแกรมก็จะคำนวณให้ หลังจากนั้นให้เราบันทึกไฟล์ไว้ก่อนก็ save as เหมือนเดิมครับ ใช้ชื่อไฟล์เป็น SAS ไฟล์ มีคำว่า input data แล้วก็เปลี่ยนจากคำว่า input มาเป็น output output คือผลครับ วิเคราะห์ save ครับ ชื่อก็จะปรากฏอยู่ด้านบนครับ ค่าวิเคราะห์ทางสถิติเราก็จะมาดูที่ค่านี้ครับ ค่า prob t เห็นได้ว่าน้อยกว่า 0.01 ครับ ถ้าน้อยกว่า 0.01 นั่นแสดงว่า2ทิทเมนต์หรือ 2 ช่วงระยะเวลานี้ มีผลต่ออุณหภูมิในร่างกายของวัวแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญยิ่งทางสถิตินะครับ 2 ช่วงแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญยิ่งทางสถิติ เพราะว่าค่าที่ได้น้อยกว่า 0.01 เราก็จะมาดูค่าเฉลี่ยค่ามีนนะครับ ระยะพักหรือทรีทเมนต์ที่ 1 มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 38.8 แล้วก็ช่วงเครียดช่วงบ่ายนะครับ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 39.7 นะครับ จะเห็นได้ว่าวัวอุณหภูมิในร่างกายวัวก็จะมีอุณหภูมิที่สะดวกหรือ comfort zone นะครับ ในช่วงเช้าอยู่แบบอย่างสบายไม่ร้อนมาก 38.8 ถ้าเป็นช่วงบ่ายอุณหภูมิร่างกายก็จะสูงขึ้นนะครับ จากสิ่งแวดล้อมเราจะมาแก้ไขปัญหาช่วยอย่างไรทำหลังคาสปริงเกอร์ไหมหรือพัดลมเป่า อันนั้นก็เป็นสิ่งที่นักสัตวบาลอย่างพวกเราต้องคิดที่จะช่วยกันในการที่ป้องกันหรือ save วัวนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงแดดร้อนๆอากาศร้อนๆวัวเขาก็จะร้อนตามไปด้วย สรุปผลการทดลองจากการศึกษาเปรียบเทียบช่วงเช้ากับช่วงบ่ายจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิร่างกายวัวแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญยิ่งทางสถิตินะครับ โดยพบว่าโคที่อยู่ในระยะช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายช่วงเครียดบ่ายโมงครึ่งช่วงนี้จะมีอุณหภูมิร่างกายที่สูงกว่าวัวที่อยู่ในระยะพักหรือช่วงเช้า โดยมีค่าเฉลี่ย 39.7 และ 38.8 องศาเซลเซียสนะครับ พอเราเสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้วเซฟไฟล์ทุกอย่างเสร็จนะครับ ก็สามารถที่จะปิดได้เลย หรือถ้าเราอยากจะกลับไปดูชุดคำสั่งครับ เราก็คลิกไปที่คำว่า Windows มาที่โปรแกรม Editor นะครับ กด F4 เป็น Recall นะครับ Recall ก็คือการเรียกข้อมูลนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง F4 ครับ ก็จะได้ตรงนี้ ถ้าเราอยากจะกลับไปดูผลถ้าเราไม่ใช้แถบข้างบนเราใช้แถบข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ กด output ตรงนี้ ผลก็จะออกมา ถ้าเราต้องการที่จะเคลียร์หน้าจอวิธีเคลียร์หน้าจอก็คือกด Ctrl E หรือมาที่คำว่า ถ้าเราเคลียร์หน้าจอก็ เด็กแบบนี้ edit แล้วก็ clear all มันก็จะหายไปครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะขอปิดโปรแกรมนี้ออกไปก่อน ครับ จะเห็นได้ว่าในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลงานวิจัยโดยใช้โปรแกรม SAS เวอร์ชัน9 ที่เป็น 64 บิตนะครับ เราสามารถที่จะใช้วิเคราะห์ผลทั้งที่เป็น Pair T-test Group T-test อย่างสะดวกสบายนะครับ ลองฝึกทำดูครับทำไม่ยากครับ เดี๋ยวสำหรับบทนี้อาจารย์ก็จะหยุดไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็จะมาพบกันใหม่บทถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ CRD นะครับ แบบสุ่มสมบูรณ์นะครับ แล้วก็แบบบล็อกสมบูรณ์ แล้วก็รวมทั้ง Latin Square Design นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ โอเคครับ สวัสดีครับ